สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้เฮามากินข้าวเช้านำกันนะพี่น้อง
แม่
กินยังไงนิกมื้อนี้
กินไข่เจียว
ไอ้นิกว่ากินไข่เจียว น้องมิวเด้
กิน หลักร้อน กินหลักร้อน
น้องพี่น้องกินข้าวตอนเช้านำกัน มิวนั่งเบื้องนี่ก็ได้
โอเค ไม่อยากกินน้ำ
เออให้ไอ้มิวบีบมาเผื่อเลย มิวมานั่งใกล้เอื้อยพี่ มานั่งภาคพี่
หนังไก่แอมด้วย
เออเดใกล้แล้ว อ่ะไอ้ที่จกขาวให้ นั่งเลย กินเลยนะพี่น้อง เจะอยากกินตัวนี้ กินนี่ แม่คอนเพิ่นกำลังปิ้งเขียดจังหน่อยเพิ่นมาเนาะพี่น้อง แม่นไอ้นี่กินบ่เขียด
บอก มันบ่แก้ว
เขา กินก้อยกะปอมนำ
เอมิวเรายังกินก้อยกับปอมนะ
บอกก่อยกระป๋องไปก่อน อยู่ทุ่งนานะ
ท่านบอกกินแบบบ่ให้ไปเที่ยวนำแน่เนาะ นะเอ้ยไม่ค่อยมานั่งใกล้ไอ้นี่เลยก็ได้ ให้แม่คอนนั่งใกล้อยู่เด้อ มื้อนี้ได้เทิงงานน้องสาวน้องชายมาอยู่นำ
อันนี้ นั่งข้างหน้าก็
ข้างหน้าเลย
ฮักปิ้ง เขียดแล้วปิ้งเขียด
สบายครับน้อง
ตอนเช้า
โดย
กินข้าวนำกันเด้อ
อยากนั่ง
ยาก
เขียดเอาลงลุ่มบ่ลูกขึ้นเทิง
ถึงเท่าผมก็
เอามาให้ตัวหนึ่ง
น้องมิวกินปิ้งเกียบนำพี่น้อง
อันนี้กินยังลูก
อันนี้ต้มผักตำลิงนะพี่น้อง
ไปร้อน มาแหละ
หลายแนวกินเนาะ
แม่น
ทำของยาคูเลย
เหมือนในลายแนวขนาดเลยพี่น้อง
ไข่ก็มี แบบว่าอันเนี้ย
นี่เป็นเขียดเป็นโตก็น้อย
แซ่บแห้ง แซ่บ
กินไปเป็นโต น้องเหมียว ตอนเช้ามื้อนี้เรากินอาหารครบ5 หมู่เลยพี่น้อง มื้อเดียวเท่านั้นมื้อต่อไปได้กินแต่ผัก <laughs> เอ้าอยู่ในตู้หั่นเด้
ใครเอาอันนี้มา
ปั๊บนี่
เขาซื้อมาละเมื่อเขาลืม
ให้เอิ้นมิวกินน้ำ
กินแล้วกัน ไปจีกันเด้อ
เมื่อคืนนี่ มาเห่าใจเห่าว่าพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาจะเข้าเฮือนนอน มีคนมาสองคนเด้อ
ลุกมาเบิ่งพารา เห็นเงาสีดำปะตกใจอีกหัวใจจนหล่นลงขี้ดินเลยกะเห็นเงากระติกน้ำก้อนกับอัน แป๊บซี่อันอยู่ในประตูหัวดำคือหรือคือคนนั่งพันแห้งตกอีกคือกันพออย่างมา แล้วก็แบบไปยื่นนั่นน่ะอีกแล้ว คือว่าคนเขามาลี่
คน มาทำสักหน่อยเด้
ตกใจบ้างแห้งๆพี่น้องเอ้ยหัวใจจน
เขายังมาหลักเครื่อง
หล่นลงขี้ดิน
ระหว่างน้ำไฟ เขายังมาหลักเครื่องบวก วาน นี่เขาหมักหมุนเขามาในนี้ มันเป็นห้อง เบื้องนั่นแน่ มันบ่มีผู้นอนเผาเลยเด้เดี๋ยว
เห็นคนมานอนเผาเลย
เป็นไงเขาโทรบอกกัน ยันลูกไม่เท่าหลา
ไอ้โฟแล้วนอนไอ้โฟแล้วนอนเฝ้าเลย
ยันลูกไม่เท่าล้ามานอนหายเท่า
มีบางงานทางข้างเนี่ยพี่น้องเพิ่นอัน กำลังเฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดเรือนหลังใหม่ แบบเครื่องของเพิ่นก็หลายหั้นนะ
ดินเขาให้พี่กัน
หึ
ดินเขาเจ้าให้พี่นี่ค่ะ
หาแข็งนะ
มันรี เราเอาไป แล้วก็โทรหาเขานาง ให้ทุกคนมาเอา
ให้ฟรีๆนี่
ให้ละหน้านี่ข้างล่างนี่เราก็หายหลุดพออยากได้หาหลุดมาใส่
ไผให้
เจ้าของเราเลย
เออดินน่ะนะฮะ
แห่ทรายเศษเรือ ก็โทรหาเจ้านางแม่เท่านี้นี่ อยากมาสู้เพิ่นอยากได้เอาไปเฮ็ดเขาทางเพิ่นเด้
เราถมหน่อยดิ
โทรเลยว่า คอยหาหลุดให้อีก แต่คารี่แล้วว่า รถกะ สิ่งมันใช้ว่าคะแนนมันอยู่กับเมื่อเฮือนแล้วมัน
อิ่มแล้ว
สิเอาไปใส่วาง ทางเขาเพื่อนนี่นวลแบบ ก็จักสิเป็นอะไร ยังบ่ฮู้ว่าอนาคตอะไร เลยยังบ่ได้เว้าถึง อยากได้อยากได้ทางอยากได้ไปซื้อก็บ่หลายล้านอะไร หมู่เอาให้นี่ดีเด้อ แบบอยากได้คือบ่อยากได้
นี่ก็มันหนังยัง
คุณปอกแวอยู่แบบ มันดอกเป็น ว่าแบบเป็นจะสั่ง เบิ่งโลดพวกแวปากแว ปากไว้ปากเตือนๆ ปากบ่ดี
ตัวที่สอง
กินแล้วแล้วไปเปิดห้านช่วยกัน
ต้องเสียบ เสียบ เสียบ เอาตัวมันลุก
แซ่บ
เอาตัวมันลุกเลยบ่
สุกแล้วลูก กินโลด สุกเมื่อไหร่ ของอยู่นี่มีแต่ของสุกบ่มีของดิบ
กระดูกด้วย
สุกเบิด นั่งกินโลดลูก มันกรอบมันยังไงดิ
กระดูกด้วย
กระดูกกันหยั่งแล้ว มันบ่เป็นหยังหยั่งแห้งๆลูก
กินเล็บมัน
กินกบกินเขียดต่อกระดูกเดี๋ยวนี้ กินกบกินเขียดอ่ะ
กินกระดูก ไปส่งปากกระดูก
อืม
นี่คือกินอันนี้มัน แซ่บ
อื่นสิไปตลาด
มิวนอนมื้อ
หวยไร่แต่เช้าบ่
นอนมื้อคืนนี่ไปพันยังบ่
บ่ผ่าน
เท่านี้ได้นอนมื้อคืนนี่ฝันหยัง
ฝัน
วันหยังวะ
ฝันว่า
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ฝัน ฝัน วันว่า
ข้อยว่าวันนั่นน่ะบ่แม่นเนาะ
ที่ฝันว่า
มื้อกับวันจันทร์เลยเนาะพี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้ว
ที่ฝันว่าที่ฝันร้ายว่า
ข้อยคิดว่าวันเสาร์บ่แม่นเนาะ อ้าวหลงมา
ว่าเหมือนวันเสาร์
หลงหาวัน
เอากระดูกมันออก กินแป๊บเดียวก็
กินนี่จะอิ่มแล้ว
บ่ได้บ่ออกก็ได้นี่เอาโปงวางนี่แม่สิกินเอง ลูกอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ว่าอิ่มแล้วหลานคือกินน้อยแค่ ฮะ
ลดหุ่นบ่เน็ก
ยังแฮ
เป็นได้มีอาหารแซ่บอยู่บ่ น้องมิวเพิ่นว่า เพื่อสิได้กินข้าวเพิ่นล่ะ
อยู่ร่างเพิ่นเกี่ยวบินนะ
อยู่เฮือนเพิ่นกินบ้าเลย พ่อกับแม่เพิ่นไปเวียกเนาะเดี๋ยวเฝ้ากินแต่เช้า แล้วก็ไปโรงเรียนเนาะมิว
เอามันตามมันติดต่อเขาสมัครกับว่า ห้องน้ำยังขึ้น
เออตอนเสาร์อาทิตย์นี่เรากินซ่าเนาะสองมื้อพักละ ร้านอยู่ที่ยังเฮือนเจ้า
เสร็จยัง แม่ก็ไปไปเครื่อง2 โมงแล้วก็มา ลักษณะ
เราก็ขายดีอยู่เด้เนาะ2 โมงเราก็มาเนาะ
เหลือได้เมื่อวาน มันตกน้ำดาว
ดูจนเรา ชีวิตกับการหาเงิน คันยามร้อนนี่ ขายบ่เบิดก็บูดอีกทิ่มอีก
แม่น
ชีวิตขายเครื่องอันนี้จ้ะ
น้ำห้อนเขาเนี่ยเป็นว่า
อืม อันอื่นบัดนี้ข้าวปุ้นข้าวปาดผัดขายบ่เบิดก็เน่า เครื่องกินแบบนั้นน่ะข้าวปุ้นแฮ่งบูดไว
ก็ปุ่นนั้นเราขายดีเลย
มีนางมื้อหนึ่ง แล้วเว้า ขายเครื่องอันนี้แหละแล้วว่าโอ้ย แล้วก็พารถล้ม ตกคันไถนาบ่หรือตกหยังเลยเครื่องก็แตกหมุนเบิดแล้วว่าบัดนี้ข้อยบ่มีธงเปลี่ยน
นะ
ลุกขึ้นแล้วว่า300,000ปลาย
คือแม่น้องมิวไปขายเครื่องไปขายยามมันนอกของนาเนาะ ไปไต่คันคูไห่คันคูนา
แม่น
เสี่ยงกับหลายอย่าง
บางทีเราก็แตก ไม่ไผ่ไปขายให้เขา
ไต่ไม้ไผ่อีก
ต่ำนี่แหละ
ผลิต
เครื่องปลาลายนะพี่น้องสำรวจพุ่มพวงเลย
แม่น เห็นที่ต้นนะ
ก็เคยไปกับแม่
จะเคยไปกับแม่บ่
คันมือได้ขายดีค่ะ แน่
คันมื้อใดเฮาขายบ่ดีแล้วเฮาจะได้ไปเลาะใกล้ๆพี่น้องเอ้ย คันมื้อใดขายอัน ดีแน่แล้วก็บ่ได้ไปเลาะนะ ไปเลาะแถวใกล้แถวหมู่บ้าน คันขายบ่ดีนี่แม่นได้ไปแถวเขตนอก พู้นแหละเลาะอยู่แถวทุ่งนาพู้นแหละ อะไรช่วงนี้จักหน่อยช่วงหน้านี่ก็
ช่วงอันฝนตก
เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่
ฝนตกอันนี้หั่น ฝนตกลิ้นนี่ก็ยุ่งอีกนะ ยุ่งอันกับข้าวป่าข้าวดอนหั่นเด้ อันแต่ว่ายามหน้านี่ได้ขายดีเด้เขาเฮ็ดเวียกเมื่อย แต่ว่ายากยากบ่ไป
เส้นทางมีอุปสรรคเสมอ
ขายดี ดีแล้วเขาอึดแนวกินเด้ เขาเฮ็ดเวียกเมื่อยเขาก็อยากนะ
ก็ปลากาส่งกับแม่ค่ะเพื่อเกิดเงินเรื่องกำเรื่องน้ำบอกน้ำไหล
แม่เฒ่าจะบ่ได้มาบ่
แล้วจะขายเพื่อ
บ่น้องมิว แม่เฒ่าจะบ่ได้มาบ่ตาไทย ปีใหม่เหรอ
มาแบบไปใหม่
ปีใหม่เราบ่มาบ่
ไม่ถาม ไม่ถามน้องมิวอยู่ไทยบอก
เราไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนำพ่อเฒ่าเรา
เออพ่อถามเป็นคนไทยบอกหรือคนลาว
คนลาว
คนลาวแต่ว่าเราไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าน้องมิวหาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเฮ็ดงานหยังมิวฮู้แหละ
เราขายรถอันดอกสิ่งในโรงเรียน
อ๋อ อยู่จังหวัดใดมิวฮู้อยู่บ่ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าน้องมิวน่ะ ขายอัน ลูกชิ้นฮันดอกเนาะพี่น้องคนไทยเอิ้นกับลูกชิ้นเนี่ยเนาะ
แม่นติ
แม่
ลูกชิ้นปิ้ง อยู่หน้าโรงเรียนเลย เดี๋ยวเฮาสิถามแม่น้องมิวก่อนว่าคนขายอยู่จังหวัดใดเนาะ
อ่า
แม่เขาบอกมาหรือไปอีกบอก
แม่ไปอีก
แม่
เราได้เงินดีเด้
หาเงินได้เลยก็ไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกเราก็อยู่พุ่นไหน
หาอยู่นี่ก็ ฮะ
บ่าน้าบ่าวก็อยู่พุ่น
มาบอกกับเพิ่น
น้องแม่เฒ่าจังฮะ น้องแม่เฒ่าจังหะบ่
ลูกไม่เท่า
เออ ลูกแม่เฒ่าน้องนางเล็ก
แม่จะมีเอื้อน้องจักคนแมว
สามตัว
สาม
ลูกใหม่ๆสองลูกนางแรกนี่ลูกพ่อเก่า
ก็แล้วลูกพ่อเก่า พ่อใหม่เนาะไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
แม่น
ผู้วัน คนหนึ่งแหละ คนหนึ่งแหละจักตื่นยังแหละ
บ่มีไผอยู่บ้านเลยบ่
แบบนี้
เออแล้วป้าเฮือนไว้ละล่ะเนาะ
หลอกเขาจะไปหลักหมกหมวก บัดเดินเนี่ยโดน
ให้น้องมิวแล้วไปอยู่เนาะ ไปบ่มิวไปอยู่บ้านแม่เอาแม่เฒ่า
น้องมิวก็ไปเผาให้ไม่เผาละ ฮะ
ขอบอลไป
เสาร์อาทิตย์เจ้าก็ไปเลยลูก ชวนแม่เจ้าเด้
โอ้เขาแล้วบอกให้ไป แล้วบอกไปคน
ตอนนี้เฮาอิ่มนะพี่น้องให้แม่สะคอนกับน้องมิวกินเลยเนาะเพราะว่าเฮาสิไปเปิดห้านตอนนี้ก็9 โมงแล้วเพราะว่าเฮาเปิดห้านทุกมื้อนะ9 โมงเฮายังบ่ได้ไปตลาดซ้ำมื้อนี้ เฮาเฮ็ดกินซ่าแล้วก็เลยแบบได้ไปตลาดซ่ามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบไว้ส่ำนี้ฝากให้พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสบายดี